เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอเอาใจสาวกคนต้องการ Toyota Revo ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด และ request สีดำมานะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟให้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะคันนี้นะ เป็นรถบ้านนะคะมือเดียวเลยนะคะ ใช้งานไปแค่ สี่ ปีนะคะ ลูกค้าราคาตอนนี้เหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นโฉมหน้าใหม่เลยนะคะ และน้องจ๋าก็มีแค่คันเดียวด้วยนะคะสำหรับตัวแคปยกสูงออโต้สีดำนะคะ มีแค่คันเดียวเลยนะคะ ใครตามหาอยู่คว้าไว้เลย น้องจ๊ะจ๋าเอามาเสิร์ฟให้นะคะ ตัวนี้นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไมล์เดิมๆเลยเราไม่มีกอนะคะ และเป็นรถบ้านนะคะใช้งานมือเดียวน่าสวยน่าใช้มาก ใครตามหาอยู่ก็รีบเข้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ ลักษณะ body รถนะคะ สวยเดิมนะคะ น้องจ๋าคัดมาให้แล้วนะคะ เพราะว่าต้องรีบเอามารีวิวให้ดูถ้าช้ากว่านี้เดี๋ยวไม่ทัน เพราะว่าน้องเซลล์สี่สิบชีวิตนะคะ ก็ทำออนไลน์เหมือนน้องจ๊ะจ๋าเลย แต่ใครเป็น เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋าอยู่และเป็น เอฟ ซี บริษัทเพชรยนต์แล้วเลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ รีบโทรหาด่วนๆเลยเพราะว่ารถสวยมากนะคะ body เดิมจริงๆนะคะเหลี่ยมสันฝากระโปรงรถเดิมนะคะ รถไม่มีช้ำไม่มีชนนะคะ พร้อมกระจังหน้าลมดำสี่เหลี่ยมคางหมูสวยๆหล่อๆเท่ๆ มาพร้อมกับตาไฟนี่ใสๆอยู่เลยค่ะลูกค้า ตาไฟใสๆสวยๆนะคะ รถไม่มีตำหนิเลย สภาพพร้อมขับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องทำอะไรเองเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านขับรถกลับบ้านได้เลย หรือใครจะซื้อสดนะคะ เอกสารพร้อมเล่มพร้อมสามารถซื้อสดได้ แต่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขอชี้แจงในคลิปแบบให้ชัดเจน <coughs> ในส่วนของคนที่อยากฟรีดาวน์นะคะ ก็ request เข้ามา เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าดูแลให้ไม่มีปัญหานะคะ ในส่วนของตัว กระบะ Revo สวยๆแบบนี้นะคะ อ่าล้อแม็กนะคะโฉมนี้ก็เป็นตัว standard เดิมโรงงานนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ดอกยางเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม ยี่ห้อ Bridgestone เป็นยางที่พร้อมใช้พร้อมขับนะคะ เป็นยางป้ายแดงเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ในส่วนของเบ้าโช้คกระบอกโช้คไม่มีแปลงไม่มีเปลี่ยนนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการแปลงแต่อย่างใดนะคะ เน้นเดิมนะคะคิ้วโป่งซุ้มล้อเดิมนะคะ กระจกเป็นโครเมียม ไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ของแท้ของเดิมโรงงาน original แน่นอน โลโก้ Hilux อยู่ชัดเจนค่ะลูกค้านะคะ มาพร้อมที่เปิดโครเมียมที่สภาพที่สมบูรณ์แบบนะคะ ตัวบันไดทางขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยเบียดรอยชนรอยชำรุดนะคะ รายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมแบบนี้เหมาะแล้วนะคะ ที่จะไปอยู่กับเจ้าของคนต่อไป ใครที่ชื่นชอบสีดำใครที่ request สีดำเข้ามานะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ สวยเดิมจริงนะคะ แล้วก็ตัวแคสซีนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ในการซื้อรถมือสองจะกลัวตัดต่อแคสซีกลัวแคสซีไม่เดิมนะคะ กลัวแคสซีแบบตัดต่อเลขตัวถังมาไหม บอกเลยว่าไม่มีแน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้ามีการตัดต่อแคสซีเลขตัวถังหรือไม่มีการตอกเลขถังใหม่นะคะรถมันจะโอนไม่ได้นะคะท่านผู้ชม แต่รถของเราโอนได้ทุกคันนะคะ สบายใจได้ ล้อแม็กด้านหลังสวยๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมนะ ไม่มีเบียดจริงๆนะคะ ไม่มีเบียดเลย ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วก็กลิ้งกลางหาจ๊ะจ๋าได้นะคะรถเดิมจริงๆนะคะ เรามีการการันตีนะคะ มีใบ cer ให้นะคะ ตรวจสอบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ เรามีให้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ไฟท้ายด้านหลังนะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบเลยนะคะ ไฟท้ายค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าเพื่อนกว่าใครเลย วิ่งทางไกลเนี่ยนะคะ บอกเลยถ้ามองไกลๆเนี่ยก็รู้เลยว่าเป็นตัวปีใหม่นะคะ ของตัว Revo นั่นเอง บันไดทางขึ้นมีให้พร้อมครบนะคะ ตัวนี้เป็นตัว N ที่จะไม่มีกล้องถอยให้นะคะ แต่ไฟท้ายนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะ ไฟท้ายมีร้าวตรงนี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเบิกศูนย์เปลี่ยนให้นะคะ โลโก้โตโยต้าอยู่ชัดเจนอยู่ทั้งหมดนะคะ มาพร้อม ด้านหลังฝาท้ายก็คือ Hilux คำว่า Revo นะคะ ไฟท้ายไม่มีแตกนะ ไฟท้ายซ้ายขวานะคะ สวยเดิมค่ะนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาไปดูช่วงล่างกันนะคะ ช่วงล่างสภาพเป็นยังไงนะ ช่วงล่างนะคะเพลากลางแหนบนะคะท่อไอเสียไม่มีแปลงไม่มีเปลี่ยน ช่วงล่างไม่มีผุไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะคะล้ออะไหล่อยู่ครบชัดเจน บอกตรงๆเลยว่าล้ออะไหล่ยังไม่โดนถนนเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะล้ออะไหล่ยังไม่โดนถนนเลย ใครตามหาอยู่นะคะแคปทะเบียนไว้เลยสี่ทบเท่างองูสองหกสามศูนย์นะคะ เอาตัวรถสวยๆเดิมๆกับน้องจ๊ะจ๋าไปขับเลย มาเราจะมาเปิดฝาท้ายดูกันนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ กระบะท้ายนะคะ ตรง liner นะคะก็แค่รอน้องอาจ๋าเนี่ย clean ทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบเท่านั้นเอง แต่วันนี้จะให้มาดูว่าความเดิมความใหม่นะคะของ liner เนี่ยยังดูสดอยู่เลยนะคะ รอแค่ล้างแล้วก็ขัดนะคะ เคลือบแค่นั้นเองก็ดูใหม่ดูเงาปกติได้แล้วนะคะ สะโพกซ้ายสะโพกขวาเนี่ยไม่มีชนแน่นอนลูกค้า ให้ดูความเดิมก่อนนะคะ ถ้าคุณลูกค้ามองหากระบะไว้ทำมาหากินซึ่งหนึ่งเลยนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงและแน่นอนนะคะ ส่วนไมล์ก็ไม่ได้เยอะมากกับรถ สี่ ปีนะคะ รายละเอียดโครงสร้างเน้นเดิมนะคะ ช่วงล่าง ตัว liner นะคะ นี่ ให้ดูนะคะ นี่ เปิดดูได้เลยว่ารถไม่มีน้ำท่วมนะคะท่านผู้ชมนะ liner ไม่มีรั่ว ตามสบายเลยลูกค้านัดดูรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าบริษัทของเราก็เปิดทำการทุกวันรอ support ลูกค้าทุกอาชีพทั่วประเทศจริงๆ เน้นย้ำว่ารถของเราตรวจสอบโครงสร้างให้แล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปเสี่ยงดวงที่ ลานประมูลนะคะลานประมูลเนี่ยนะคะลูกค้าต้องเอารถเดิมๆไปเก็บเองนะแต่ถ้ามาหาทางเพชรยนต์เนี่ยเราเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วนะคะซึ่งถ้าลูกค้าไปประมูลเองใช่ค่ะราคาถูกกว่านี้แน่นอนแต่ว่าเบ็ดเสร็จแล้วรวมเก็บสีเก็บรายละเอียดเก็บโน่นนี่นั่นให้รถดูพร้อมใช้รับรองงบบานปลายแน่นอนนะคะมาหาทางเราครบจบสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องเสียตังค์ทำอะไรเองเพิ่มเติมเราก็มีบริการ support หลังการขายให้นะคะมี warranty ให้หลังการขายนะมีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้รถของเราเนี่ยรับประกันทุกคันอยู่แล้วนะคะถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเจอรถชนเนี่ยหรือเจอรถจมน้ำหรือเจอรถไฟไหม้เอามาคืนเลยนะคะลูกค้าเอามาคืนได้เลยเพราะว่าน้องจ๋ารีวิวตามความจริงแล้วรถบางคันน้องจ๋าก็เห็นพร้อมกับลูกค้าแบบนี้ นะคะตัวเบาะนะคะตัวนี้เป็นตัวที่จะเป็นเบาะผ้านะคะตัวลูกค้านะแต่พวงมาลัยได้ multifunction มี Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมเกียร์ออโต้แอร์ออโต้นะคะโหมด Eco Mode Power Mode ได้ครบนะคะพร้อมหน้าจอนะคะระบบสัมผัสขนาดเจ็ดนิ้วนะคะแอร์นะคะไม่มีชำรุดนะ สภาพเดิมสภาพสวยน็อตโครงสร้างเสา A เสา B ไม่มีแกะไม่มีถอด สภาพเดิมแบบนี้นะคะลูกค้านะนี่แผงประตูสวยสดใหม่นะคะบอกเลยสภาพกริบสวยพร้อมใช้แน่นอนเดี๋ยวน้องจ๋าจะอ้อมไปดูให้ดูในส่วนของฝั่งด้าน ขวานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ด้านขวา ด้านซ้าย นี่เปิดประตูให้ดูเลย กว้างนะคะแคบกว้างแล้วตัวสูงนะคะแล้วได้สีดำด้วยเท่มีเสน่ห์สุดๆนะคะรอแค่จ้าจ๋าคลีนสปาให้อีกรอบนึงเท่านั้นเอง นี่ รถไม่มีตำหนิค่ะท่านผู้ชมดูได้เลยรถไม่มีตำหนิเลยนะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่นะคะคันนี้ก็ยังไม่ติดจองนะ สาวก กระบะนะคะสายแบกนะคะสายหาทำมาหากินนะคะเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีค่ะนะคะตรงนี้สวยมากนะคะรับรับรองถ้ามาเจอรถตัวจริงจะสวยกว่านี้เพราะว่าต้องมีการล้างการ clean การขัดสีเคลือบเงาให้อีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันนะคะลูกค้าพื้นที่รถแออัดนิดนึงนะคะน้องจ๋าไม่มีที่จะรีวิวนะคะต้องมาแอบแอบ นะคะหาที่แอบรีวิวสักนิดนึงนะคะ เพื่อทำสื่อออกไปให้ลูกค้าเห็นเยอะมากที่สุดนะคะโดยเฉพาะคนไหนที่เป็นแฟนคลับเพชรยนต์เนี่ยนะไม่ควรพลาดเลย อ่ะเดี๋ยวน้องจ๋าพาไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะลูกค้านะคะฝาครอบเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องเครื่องยนต์แท้เครื่องยนต์เดิมนะคะตัวฝาหม้อน้ำนะคะไม่มีโก่งนะคะคานหน้าเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ กิ๊บล็อกตัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะคะ สีเนี่ยนะคะตัวคานหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวถังแบตเตอรี่นะคะปีปีหกหกนะคะเดี๋ยวน้องจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ถ้ามันเสื่อมคุณภาพเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้นะคะแท่นรองแบตเตอรี่ไม่มีสนิมนะคะนี่ไม่มีขี้เกลือเลยสภาพเดิมๆสดๆนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับท่อเก็บสายไฟสวยรายละเอียดเดิมชัดเจนนะคะเครื่องยนต์สวยสดแห้งไม่มีรอยเสริมรอยเยิ้มรอยซึมของน้ำมันเครื่อง แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยสอดคล้องกันกับตัวเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นกิโลนะคะเครื่องยนต์แท้ไม่มีชนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เรารับประกันให้อยู่แล้วเรื่องเครื่องยนต์เรื่องโครงสร้างนะคะให้ลูกค้าสบายใจแต่วันนี้จ๋าเอามาให้ชมก็คือให้ดูความเดิมของตัวรถก่อนว่าคุณลูกค้าซื้อรถที่เพชรยนต์ไปเนี่ยนะคะ ลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะ จุดเด่นของคันนี้ก็คือหนึ่งเลยนะคะ ได้ปีใหม่นะคะ แล้วก็ได้สีดำทรงสวยยกสูงนะคะ ไมล์ก็แค่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโล ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้สวยๆ สภาพเดิมแบบนี้ขอย้ำว่าเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋า clean ขัดสีเคลือบสีให้อีกรอบหนึ่ง นะคะ เป็นรถสภาพพร้อมขับ อย่าลืมว่าภาษีพรบครบนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ เช็คแบตเตอรี่ให้ก่อนนะคะ ใช้ถ้ามันใช้ไม่ได้ถึง สาม เดือนนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าเปลี่ยนเป็นลูกใหม่ให้ แต่ว่ามันใช้ได้ แปดถึงเก้า เดือนเนี่ยนะคะ น้องจ๋าก็จะให้ลูกค้าไปใช้ก่อนนะคะ ขอย้ำว่าซื้อไปเรามีบริการหลังการขาย เรามี การดูแลหลังการขายให้นะคะ support ให้ แล้วก็ในส่วนของคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มีบริการฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้เหมือนกันทั่วประเทศนะคะ มีการส่งรถสไลด์ให้ มีการ ส่งไฟแนนซ์ไปหาถึงที่ แต่ความจริงแล้วน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาชมรถด้วยตัวเองนะคะ มาดูรถด้วยตัวเองนะคะ จะได้น้องจ๊ะจ๋าจะได้ดูแล เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าด้วยตัวเองทุกๆคนเลยนะคะ ดูแลเคสเอง บริการเคสเองหลังการขายตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ฝากไว้ด้วยใครที่เป็นแฟนคลับน้องจ๊ะจ๋าและติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ตอนนี้ก็ได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน sub แล้วนะคะ ขอใครที่ยังไม่กดติดตามนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยจะได้ถึง สองหมื่น sub ไวๆนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ